ตอนแรกก็มาเห็นนะต้องไปรอกอพอแล้วครับเลย
แม่นเขามาหู้ไงช่วงไหน นะก็มันมันก็ ว่ายมาอยู่
มันได้ดูมีท่าทีเนาะ
อืม
แปลกเนาะ
บ่น่ารักอยู่นี่
อืมดีกับ
เขาไล่แยกกลางขวาเพราะเขาห้อน
น่ะ จก อ่ะ มันมันจกเอาละค่ะ
เขาก็เลยมาไว้ที่ห้องนี้
อ่ะ
อืม
อ่ะ
เป็นอย่างมะ
แล้วน่าสะดุ้งตื่นพอดี มันก็เลยถามว่ามีเหรียญให้แลกก็ครับ
อืม
มันสารวัตรเห็นแล้ว
ชื่ออย่างว่ามุด ชื่อแม่ชื่ออย่าง บ้านเลขที่ไหนบ้านที่หนึ่งสองหก
อันนี้ผิดเหรอ
ชื่อสามสี่
ใช่ก็
ชื่อแม่อันนี้
แล้วยังยังคนไม่มวน
เออมัน เนี่ยนะ
แม่หันแล้วแต่เงินเลยจะพูดว่าแม่เนี่ยนะ กับล้านสารวัตร
ครับผมมาผมมาพี่เอครับ
ไปเอกโดนจับไปวางซื้อแล้ว
ต้นตอนที่ต้นเข้ามาที่มันหล่นลงไปอ่ะตอนนั้นเลยที่มันขโมยอ่ะ
มาละ
มาแล้วครับ
อืมแม่น
คนคนล้างให้คนก่อน
ก่อนนอนแล้วไปห้องแล้ว
อธิบาย อธิบาย
อธิบาย
อ๋อน่ะน่ามีสองชุด
บ้านเขามันมีนักมีคนดีมีนักเหลือคนให้
อธิบาย
จักกันนี่ มันมาหวานมาแหวงนี่จะหลายวันแล้วมันไปเอาบ้านของหนู
ขโมยโทรศัพท์ของของเจ้าเนี่ยนะ
มีตังค์ที่บ้าน บ้านผมอยู่ของแก่อยู่ถึง
อันนี้รับอยู่นี่ เข้ามาในบ้าน
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวพอกันเดี๋ยวพอกันเดี๋ยวมันจะว่ามัน
ขอบคุณอ่ะ
โอเคขอบคุณนะครับ เอาขอบคุณนะ
คน คนเออคนดีบ้านทำมันมีนักอืมนั่นจะมันยากจีไปได้แล้วคนดีบ้านทำมีนัก
ย้อมหนุ่มได้เลยครับ
ช่วยกัน
รถมักได้ชุดแล้วเนาะ เข้าบ้านผมประจำบ้าน
แก่ครับ
ข้างบ้าน
แล้วพอมันลักของเปิดนี่อย่าง
มีตังค์ที่บ้านครับ
มีตังค์ตังค์ที่บ้านที่บ้านแบบเดียวไง
เอาเอารถออกมา รถแรงไปครับ
ไปไหน
มันมันบางหันว่าเขามีกล้องวงจรปิด
ไกลแล้วนะ
ลุงก่อนวิ่งเล่นขนาดนั้นรถเที่ยงไรเห็นครับอ๋อรถเครื่องไล่เออเดี๋ยวรถนะ
ไอ้เขาว่าเอา เอาคิ้ววิ่งไล่ น่ะอันนั้นกันเนี่ยโอ้นั่นก็วิ่งไล่อะ
ได้อันเดียวเนี่ย
เบียร์ทันอันเดียวเนี่ยเนาะเบียร์ทันอันเดียวเนี่ย
เดียวเนี่ย
มือถือ
ได้ได้กับมือถือ
มือถือเจ้ามีคลิป
เอาไปหนังในรถป่ะ
อันนี้มันปิดเครื่องแล้วมันก็เอาเคสเอาอย่างขวางเหลือกับโทรศัพท์ เออน้องสาวเออน้องเคยไปเจรจามาแต่กี้ก็เลยได้มา มาเอาไปส่อน
แล้วก็เอาเคสอย่างเปิดไปฟังไหน
อยู่หลังนี้ครับ
แล้วกี้ไปพอละ
ไม่พอ
อยู่แทงน้ำ
แทงน้ำน้ำไปไกลกันนี่
บ่ไกลครับ
ไปครับไปเอารถนั่งหลังรถแล้วก็ไปเก็บ
เดี๋ยว
นั่งไหนนั่งไหน
เดี๋ยวปาไปเดี๋ยวมาแล้วก็เดี๋ยว อันนี้ เฉพาะนี่จะเอาเรื่องเนาะ
เอาเนาะ
เอาเลยครับ
ไปแจ้งความเนาะ
มันจะได้ลาบจำกันไม่ได้ว่านี่นะ
เคสก่อนเดี๋ยว
จะได้เป็นบทเรียนชีวิตของคนห้อง
แต่กี้มันหัวก็ได้มือถือเลยให้น้องเคยไปเจรจาเอาลูกมาเลยมา
เดี๋ยว ที่ที่ไทยเข้าร้านนี้
อ๋อไปใจ
ร้านบ้านเจ้าร้านเขาไล่มามาได้
ไล่มันยับได้พี่
เงียบได้ไหม
ไป
เดี๋ยว จะลงไปแจ้งระเบียนเนาะเดี๋ยวผมเขาไปตัวเอาเคสก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมขึ้นไป เอาตรงนี้เนาะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนขอบคุณค่ะ
คืออย่างนี้มีบัตรนะครับ
ของแท้
ลุงรัก
ที่บอกให้เลย
ได้ไหน บ้านเราคนดีนะ คนคนร้ายมีนะ
คุณบอกเข้าบ้านเปิดนะ นอนมานอนงานเขาเนี่ยจับได้หมดทุกที่ถ้านอนปล่อยกับพวกนั้น